สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมสิโรจน์นะครับและนี่คือรายการช่างขี้คุยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง 11 เครื่องมือนะครับที่จะทำให้คุณงานเร็วขึ้นอีก 11 เท่า โดยในทุกวันนี้นะครับผู้คนส่วนมากเนี่ยต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการทำงานทุกคนต้องการเวลาเพิ่มมากขึ้นเพื่อเอาไปใช้ในกิจกรรมที่ต่างกันออกไปเช่นเดียวกันครับการทำงานก่อสร้างเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญหากคุณเป็นช่างนะครับหรือว่าเป็นผู้รับเหมาย่อมต้องการทำงานให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนแรงงานและค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับหรือถ้าหากคุณเป็นเจ้าของงานคุณก็อยากจะทำให้งานเสร็จไวๆนะครับโดยให้มีความรวดเร็วและเรียบร้อยเพื่อที่จะใช้สอยประโยชน์จากชิ้นงานนั้นๆนะครับนอกจากเรื่องคนสถานที่ที่เป็นปัจจัยสำคัญนะยังมีเรื่องของเครื่องมือที่เป็นปัจจัยสำคัญไม่แพ้กันนะโดยเครื่องมือช่างในยุคปัจจุบันนะครับช่วยลดเวลาช่วยลดคนหรือแม้กระทั่งถ้าเทียบกันในระยะยาวแล้วนะครับยังสามารถช่วยลดต้นทุนของงานลงไปได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับการพัฒนาเครื่องมือช่างในโลกสมัยใหม่เนี่ยได้โฟกัสไปที่การแก้ปัญหาหน้างานต่างๆรวมไปถึงเรื่องของการลดคนในการทำงานนะครับเรื่องลดเวลาแน่นอนครับลดอยู่แล้วนะครับให้น้อยแต่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับกล่าวคือนะครับใช้ความชำนาญให้น้อยลงแต่ใช้เวลาให้ลดลงอีกด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือในการช่วยลดคนเวลาพลังงานสัก 11 ชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับท่านผู้ชม ตัวแรกที่เราจะมาดูกันนะครับนั่นก็คือ Rotation Laser นะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นพวกลายเลเซอร์ใช่ไหมลายเลเซอร์มันจะเป็นลักษณะที่เป็นเส้นปรับระดับนะครับที่เป็นลักษณะเส้นค้างแล้วเราก็ทำงานตามเส้นนะครับตัวนี้นะครับก็ลดเวลาได้อย่างแน่นอนครับแต่พวกลายเลเซอร์นะครับมีจุดอ่อนตรงที่เครื่องมือพวกลายเลเซอร์เนี่ยจะต้องใช้ภายในอาคารนะครับและระยะไกลมากๆไม่ได้นะครับหลายๆคนนะครับเคยถามผมมาว่าเฮ้ยเราจะใช้ลายเลเซอร์ในกลางแจ้งได้ไหมนะครับจริงๆก็ตอบว่าได้นิดนึงนะครับแต่ต้องใช้ receiver นะครับในการรับสัญญาณซึ่งมันจะมีตัว rotation laser เนี่ยที่ออกแบบมาให้ใช้ในระยะไกลมากๆวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำตัวนี้กันนะครับโดยการทำงานของ rotation laser นะครับตัวมันนะครับตัวหรือว่าตัวกล้องที่เป็นจุดนะครับจะหมุนเป็นวงกลมนะครับซึ่งตัว rotation laser เนี่ยตัวกล้องของมันเนี่ยจะเป็นลูกดิ่งอยู่แล้วนะมันจึงทำให้การปรับระดับให้ขนานกับพื้นโลกเนี่ยมันขนานด้วยการเป็นลูกดิ่งของมันนะครับด้วยความที่ใช้งานในภายนอกนะครับ rotation laser เนี่ยมันจะมองไม่เห็นเส้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะแต่มันต้องใช้ตัว receiver นะครับในการรับสัญญาณนะครับเมื่อรับสัญญาณได้แล้วนะครับเราก็จะทำการ mark เครื่องหมายต่างๆนะครับแล้วก็ใช้งานตามวัตถุประสงค์ได้เลยนะครับซึ่งง่ายกว่าการใช้กล้องระดับหรือว่าพวกกล้องลายกล้องวัดมุมต่างๆเพราะว่าตัว rotation laser นะครับสามารถวัดรอบตัวของมันได้ 360 องศาเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งบางรุ่นเนี่ยรัศมีอาจจะไกลถึง 400-500 เมตรเลยนะครับ และยังทำให้บางรุ่นนะครับปรับให้มันเป็นหมุนในแนวแกนตั้งได้นะครับทำให้ตัวนี้สามารถใช้ตัวเดียวเนี่ยวัดได้รอบไซต์เลยครับท่านผู้ชมเร็วมากๆครับมาถึงเครื่องที่2นะครับที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือเครื่องผูกลวดครับฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชมการผูกลวดกับเหล็กโครงสร้างเนี่ยเป็นงานหลักนะครับซึ่งเลี่ยงไม่ได้เลยยังไงก็ต้องผูกนะในการก่อสร้างเนี่ยการผูกลวดนะเป็นหนึ่งในงานที่ใช้เวลามากที่สุดเลยครับแต่ปัจจุบันครับมีเครื่องผูกลวดที่สามารถผูกได้ไวกว่าการใช้คนผูกมากๆนะครับ และยังมาในรูปแบบแบตเตอรี่ไร้สายอีกด้วยนะ และลักษณะการผูกนะครับยังมาตรฐานเท่ากันทุกครั้งในการผูกเพราะว่าเป็นเครื่องจักรนะมันจะไม่เหมือนกับคนผูกนะครับแถมยังผูกแบบต่อเนื่องได้ด้วยนะครับแต่เครื่องผูกลวดแบบนี้นะครับมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือต้องใช้เส้นลวดที่มีลักษณะเป็นขดนะครับร่วมกับยี่ห้อของเครื่องผูกลวดนั้นๆฉะนั้นเนี่ยต้องคำนวณถึงต้นทุนและระยะเวลาที่คุ้มค่าว่าจะลงทุนหรือเปล่านะท่านผู้ชมเพราะเครื่องผูกลวดนั้นราคาก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ก็เป็นเครื่องมือที่ลดเวลาให้คุณได้อย่างแน่นอนครับไม่ต้องสงสัยเลยสำหรับเครื่องนี้มาถึงเครื่องที่3กันนะท่านผู้ชมเครื่องที่3เนี่ยเป็นเครื่องพ่นปูนฉาบนะครับเครื่องพ่นปูนฉาบนั้นนะเป็นเครื่องมือลมชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อเราตักปูนแล้วก็พ่นออกมาเนี่ยมันก็จะใช้งานร่วมกับปั๊มลมได้เลยนะครับเครื่องพ่นปูนแบบนี้นะจะทำให้การฉาบผิวและผนังได้เร็วมากครับโดยเราไม่ต้องมานั่งตักปูนมาฉาบทีละกระปุกกระปุกหรือว่าถังนะครับเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างเบสิกนะแต่ผลลัพธ์เนี่ยผมรับรองว่าสูงมากๆครับช่วยลดเวลาไปได้อีกหลายเท่าเลยครับมาดูกันที่เครื่องที่4นะครับสำหรับเครื่องที่4เนี่ยคือเครื่องร้อยสายไฟนะการร้อยสายไฟเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องยากมากเท่าไหร่นะถ้าเราร้อยสายไฟแบบท่อตรงหรือใช้พวกข้อต่อพลาสติกแต่มันจะยุ่งยากทันทีครับเมื่อเราใช้ท่อเหล็กแล้วเราใช้วิธีการดัดงอซึ่งการดัดงอแบบมีความซับซ้อนมากๆเนี่ยมันจะทำให้ระยะร้อยสายไฟเนี่ยไปถึงได้ยากนะครับและช้านะท่านผู้ชมดังนั้นนะครับเครื่องร้อยสายไฟแบบไร้สายเนี่ยจึงทำให้คุณสามารถลดเวลาตรงนี้ได้นะแล้วก็เครื่องร้อยสายไฟแบบนี้นะยังสามารถช่วยดึงสายไฟหรือคล้องสายไฟกลับมาได้อีกด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องต่อมานะครับเครื่องต่อมาคือเครื่องวัดระยะเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะหลายๆคนอาจมองข้ามนะครับว่าความธรรมดาหรือความเบสิกของมันว่าเฮ้ยเครื่องวัดระยะเนี่ยมันก็ธรรมดานะแต่ว่าเครื่องวัดระยะแบบนี้นะครับมันจำเป็นบางฟังก์ชันนะที่ทำให้ลดเวลาได้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังสั้นๆนะครับก็คือเครื่องพวกนี้นะครับมันสามารถถ่ายรูปวัดแล้วก็อัปโหลดเข้าไปนะครับในรูปได้ดังนั้นนะครับการที่ใช้เครื่องวัดระยะแบบบลูทูธเนี่ยมันทำให้ฟังก์ชันที่เราจะต้องไปสเก็ตภาพแล้วก็ค่อยวัดด้วยตลับเมตรเนี่ยหายไปนะท่านผู้ชมมันทำในเสร็จใน process เดียวแล้วเราก็อัปโหลดรูปออกมาดูได้ทันทีนะครับเราไม่ต้องสเก็ตในสมุดจุดนี้ครับเป็นจุดที่แตกต่างที่ผมคิดว่า น่าจะมีประโยชน์และเป็นฟังก์ชันที่เจ๋งสุดๆสำหรับเครื่องที่สามารถอัปโหลดในแอปได้นะครับเรามาดูใบเลื่อยชักที่เอาไว้เซาะรูปทรงได้เลยนะครับโดยปกตินะครับการเจาะผนังโค้งหรือว่าเจาะให้เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้อัดนะครับหรือว่ายิปซัมต่างๆเนี่ยจะต้องใช้สว่านเจาะนำแล้วเราก็เอาใบเลื่อยนะครับเสียบขึ้นไปด้านบนแล้วก็ผ่าให้มันเป็นแนวนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับมีใบเลื่อยชักที่ออกแบบมาให้เจาะนำได้เลยนะครับและเราสามารถเข้าโค้งได้โดยเมื่อเราเข้าโค้งแล้วเนี่ยใบเลื่อยชักเนี่ยมันจะทำการตัดเปิดหน้าให้เข้าโค้งได้ง่ายอีกนะครับต้องนับถือคนออกแบบใบเลื่อยชนิดใหม่นี้จริงๆครับจาก 3 ขั้นตอนเนี่ยลดเหลือขั้นตอนเดียวเท่านั้นนะท่านผู้ชมเครื่องตัวต่อมานะครับอันดับที่7นะครับผมจะพาไปดูเครื่องพ่นสี airless ซึ่งเครื่องพ่นสีแบบเนี้ยเร็วกว่าการทาสีถึง 5-10 เท่าเลยนะท่านผู้ชมเหตุผลที่ทำให้เครื่องพ่นสี airless พ่นได้เร็วกว่าการพ่นแบบปกติที่ใช้ปั๊มลมนะครับคือมันไม่มีลมผลักในการพ่นสีนั่นเองนะครับเพราะว่าเครื่อง airless เหล่านี้นะครับใช้แรงดันภายในเครื่องนะครับผลักตัวเนื้อสีออกมาครับทำให้การพ่นสีแต่ละครั้งเนี่ยเนื้อสีออกมาเยอะมากท่านผู้ชมซึ่งเหมาะกับการพ่นที่ใช้พื้นที่เยอะๆเป็นอย่างมากครับแต่อย่าลืมนะครับเนื่องจากพ่นแต่ละครั้งเนี่ยใช้เนื้อสีเยอะตัวสีก็จะหมดไวเช่นเดียวกันนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งของเครื่องพ่นสีชนิดนี้นะควรทำความสะอาดเครื่องทุกครั้งนะครับหลังจากการพ่นเพราะมันจะตันได้ง่ายมากครับถ้าปล่อยให้สีแห้งคาเครื่องนะเครื่องมือต่อมาครับผมจะพาไปดูดอกเซาะร่องผนังแบบ groove นะอุปกรณ์นี้นะครับเป็น อุปกรณ์ที่ basic มากๆหลายๆคนอาจจะมองข้ามนะถ้าหากคุณมีสว่านโรตารี่เนี่ยผมแนะนำเลยว่าเครื่องมือนี้จะต้องมีติดตัวไว้นะครับซึ่งดอกพวกนี้นะครับเราแค่กดลงมาเป็นแนวร่องเราก็ได้ผนังเพื่อเอาไว้ฝังท่อแล้วนะครับง่ายกว่าที่เราใช้ลูกหมูแล้วกรีดออกมา2ครั้งนะแล้วก็ถึงจะสกัดมาอีกทีหนึ่งถึงจะได้ร่องออกมานะทำให้ดอกสกัดพวกนี้นะครับเร็วและประหยัดเวลาด้วยนะครับต่อมานะครับเครื่องต่อมาก็คือเครื่องตัดโลหะแบบ drycut saw นะครับ drycut เนี่ยมันคือการตัดแบบแห้งเครื่องตัดแบบนี้นะครับมันจะราคาแพงกว่าเครื่องตัดไฟเบอร์พอสมควรนะแต่สิ่งที่ได้รับนะคือการลด process ในการเจียลบมุมในการเชื่อมซึ่งถ้าใช้เครื่องตัดโลหะ drycut คุณจะได้ขอบที่เรียบเนียนในทันทีและเครื่องตัดแบบนี้ตัดเหล็กได้เร็วที่สุดอีกด้วยนะครับโดยมันจะใช้ความแข็งของใบมีดตัดคาร์บายไม่เหมือนกับเครื่องตัดไฟเบอร์ที่ใช้ความร้อนในการเสียดสีนะครับทำให้เหล็กหลอมละลายมันจึงมีขอบด้วยเหตุนี้ถ้าใครทำโครงสร้างเหล็กแล้วต้องการความแม่นยำรวดเร็วตัว drycut saw นะครับเป็นเครื่องมือที่พลาดไม่ได้แต่มีข้อสังเกตนิดนึงนะต้นทุนการตัดต่อชิ้นหนึ่งเนี่ยยังสูงกว่าการตัดด้วยไฟเบอร์ตัดเหล็กดังนั้นพิจารณาด้วยว่าคุ้มหรือเปล่าในการที่จะใช้งานนะครับมาถึงข้อที่10นะท่านผู้ชม ข้อที่ 10 นะครับคือเครื่องขัดฝ้า โดยปกติแล้วการขัดฝ้าเพดานเนี่ยเราจะใช้บันไดหรือว่านั่งร้านมายืน พร้อมกับใช้เครื่องขัดกระดาษทราย หรือว่าบางคนก็ใช้มือก็มีนะครับฝ้ายิปซัมพวกนี้นะครับฝุ่นเยอะมากท่านผู้ชม แต่ในปัจจุบันนะเครื่องขัดฝ้าได้รวมการแก้ไขปัญหาและกระบวนการทุกอย่างนี้นะครับไว้ในขั้นตอนเดียวนะครับเครื่องพวกนี้มันจะยาว แล้วตัวเครื่องเนี่ยมันจะต่อเข้ากับเครื่องดูดฝุ่นได้ทันทีเกือบทุกรุ่นนะแต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยยังสามารถต่อกับเครื่องดูดฝุ่น เพื่อเอาไปดูดกับผิววัสดุได้ด้วยนะครับทำให้การขัดเนี่ยลดน้ำหนักของเครื่องลงไปได้เยอะเลย เรียกได้ว่าความเร็วสะดวกสะอาด และว่าจัดเป็นเครื่องมือที่น่าใช้มากเครื่องหนึ่งนะครับที่จะช่วยลดเวลางานของคุณได้อย่างดีเยี่ยมครับสำหรับข้อ 11 นะครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของหัวข้อของเราวันนี้นะครับข้อ 11 เครื่องมือที่ดีที่สุดของคุณนะครับคุณก็ต้องจัดระเบียบเครื่องมือซะฟังไม่ผิดนะครับข้อสุดท้ายผมเชื่อว่าช่างหลายๆคนเนี่ยเป็นนะครับหนึ่งในการเสียเวลามากที่สุดของการทำงาน คือการต้องวิ่งไปซื้อของให้กับหน้างาน ซึ่งบางทีขาดดอกสว่านหรือสกรูไม่กี่ตัวเนี่ยจุดนี้นะครับต่างประเทศก็เป็นครับแต่มีวิธีแก้ดังนี้ครับท่านผู้ชมคุณต้องใช้รถในการทำงานของคุณเนี่ยรถยนต์เนี่ยนะครับเปลี่ยนให้กลายเป็น work van หรือว่าร้านฮาร์ดแวร์เล็กๆนะคือ modify รถของคุณเนี่ยให้เก็บพวก accessory นะครับไอของพวกเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้มันครบอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องวิ่งซื้อตอนหน้างานนะครับโดยพวกเครื่องมือยี่ห้อต่างๆ ก็ได้ทำพวกเคสและกล่องสำหรับการใช้งานร่วมกับพวก work van หรือว่ารถอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำแล้วสวยงามนะครับแต่มันได้ประโยชน์จากการทำงานอย่างมหาศาลด้วยเช่นถ้าคุณกลับบ้านนะเหนื่อยๆเนี่ยคุณก็ไม่ต้องแบกของลงที่บ้านนะพวกเครื่องมือนะครับคุณสามารถลงจากรถแล้วก็ไปอาบน้ำมีกิจกรรมเล่นกับลูกภรรยาได้ ดังนั้นนะครับเครื่องมือที่ดีที่สุดนะครับก็คือการจัดระบบเครื่องมือให้มีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองนะครับนี่เป็นตัวอย่างเครื่องมือ 11 เครื่องมือนะครับที่ใช้ในการทำงานที่เรายกมาเล่าให้ฟังแบบให้เห็นภาพกัน จะเห็นได้ว่าการใช้เครื่องมือมาชดเชยและแก้ปัญหาในการทำงาน เริ่มนิยมมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะการใช้คนเนี่ยมักจะมีปัญหาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอๆนะซึ่งวันนี้นะครับผมหวังว่าวิดีโอนี้จะได้รับประโยชน์กันอย่างทั่วหน้านะครับสำหรับใครมีคำถามหรือว่าอยากจะพูดคุยกันได้ก็ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับและวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวฉบับหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ